กันที่ 12 ค่ะ การฉอกษัตริย์นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 36 พระคาถาค่ะ ความย่อว่าพระชาลีราชกุมารเสด็จนำพลพยุหเสนา 60,000 ค่ะนำขบวนแรกมาจนถึงสมุจลินก็ตรัสให้หยุดพักตั้งค่ายรายล้อมพระพลารับเสด็จสมเด็จพระอัยกาซึ่งทรงติดตามมาอยู่ในขบวนหลังเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆฝ่ายพระเวสสันดรค่ะทรงได้ยินเสียงม้ารถพชแสนยากรสึอึงมี่สนั่นก้องไปทั้งเวิ้งเขาวงกฏก็ตกพระทัยทรงเข้าใจว่าข้าศึกคงจะยกทัพไปตีเมืองเชตุดรแต่ปลงพระชนพระราชชนกชนนีแล้วยกทัพติดตามมาเพื่อประหารพระองค์ด้วยจึงพาพระนางมัทรีเนี่ยขึ้นไปบนยอดเขาและก็ตรัสให้พระนางมัทรีเนี่ยดูให้แน่ว่าเป็นกองทัพผู้ใดหรือเป็นพวกพรานไพรมาดักล้อมสัตว์พระนางมัทรีทอดพระเนตรเห็นธงทิวปลิวสวายก็ทรงแน่พระทัยว่าเป็นกองทัพฝ่ายตนจึงกราบทูลยุบลให้ทรงทราบพร้อมทั้งปลอบพระทัยว่าต่อไปนี้จะมีแต่ความสวัสดีเป็นแม่นมั่นพระเวสสันดรค่ะค่อยเบาพระทัยหายประหวั่นจึงเสด็จลงจากยอดเขาแล้วประทับอยู่ที่ประตูพระอาสมพระนางมัทรีก็ประทับที่หน้าพระอาสมอีกหลังหนึ่งกล่าวฝ่ายพระเจ้าสัญชัยค่ะครั้นเสด็จถึงพระพลาที่ประทับแล้วทรงปรึกษาตกลงกับพระนางผุสดีว่าการที่จะเข้าไปหาพระโอรสและพระสุนิสาพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยเกรงว่าทั้งสองจะไม่อาจต้านทานความปิติเหลือล้นที่ถาโถมเข้ามาในทันทีได้พระองค์จะเสด็จเข้าไปก่อนพอสมควรแล้วพระนางจึงค่อยเสด็จเข้าไปส่วนพระนัดดาทั้งสองก็ให้ตามเสด็จเข้าไปภายหลังอย่างนี้ก็จะช่วยผ่อนผันโศกาดูลให้เพลาลงได้เป็นระยะระยะซึ่งพระนางผุสดีก็ทรงเห็นชอบด้วยและจากนั้นก็ทรงรับสั่งให้หันกลับรถพระที่นั่งและพลทั้งหมดเพื่อเตรียมเสด็จกลับพระเจ้าสัญชัยค่ะเสด็จด้วยพระคชยานเข้าไปยังพระอาสมเมื่อใกล้แล้วก็ลงจากพระคชาธานแล้วเสด็จดำเนินด้วยพระบาททอดพระเนตรพระโอรสทรงเพศเป็นฤาษีประทับเข้าฌานอยู่จึงเสด็จเข้าไปหาพระเวสสันดรและพระนางมัทรีค่ะทรงเห็นพระราชบิดาเสด็จมาก็เสด็จลุกขึ้นถวายบังคมที่พระบาทเท้าเธอทรงสวมกอดสองกษัตริย์แล้วก็ทรงกันแสงครั้นสั่งโศกแล้วก็ทรงไต่ถามถึงสุขทุกข์และความเป็นอยู่ทั้งสองก็ช่วยกันกราบทูลไปตามจริงว่าไม่ได้สุขสบายเพราะคิดถึงพระราชชนกชนนีอยู่เสมอไม่นานนักค่ะพระนางผุสดีก็เสด็จเข้ามาทั้งสองพระองค์ก็ทรงลุกขึ้นไปกราบพระบาทพระราชชนีต่างสวมกอดกันแสงร่ำพิไรรำพันระงมไป จากนั้นค่ะพระชาลีกัณหาซึ่งมีพี่เลี้ยงล้อมหน้าล้อมหลังก็เสด็จมายังพระอาสมเมื่อเห็นพระมารดาเท่านั้นก็กันแสงให้วิ่งโผเข้าไปหาปานลูกโคแล่นเข้าไปหาแม่ค่ะฝ่ายพระนางมัทรีครั้นเห็นสองพระลูกรักวิ่งแล่นเข้ามาหานะคะพระนางก็ทรงหวีดร้องด้วยเสียงอันดังพระกายเนี่ยสั่นระรัวโผถลาไปยังพระลูกน้อยแต่ยังไม่ทันจะถึงพระโอรสธิดาค่ะพระนางก็ถึงกับวิสัญญีค่ะล้มเหยียดลงกลางดินพระกุมารทั้งสองวิ่งถลามาพอถึงพระมารดาก็ถึงวิสัญญีภาพล้มทับพระมารดาขณะนั้นพระขีรธาราก็หลั่งจากพระถันพระมารดาทั้งสองเต้าไหลเข้าพระโอษฐ์สองพระกุมารฝ่ายพระเวสสันดรค่ะเมื่อทรงเห็นพระลูกรักทั้งสองก็มิอาจทรงกลั้นความโศกไว้ได้ก็ถึงกับวิสัญญีณที่นั้นเองแม้พระชนกชนนีก็ถึงวิสัญญีล้มลงณที่นั้นเหล่าอมาตย์60,000ที่เป็นสหชาติพระมหาสัตว์เห็นทั้งหกกษัตริย์มีพระอาการเช่นนั้นก็มิอาจทานความสงสารตื้นตันได้ค่ะต่างก็สิ้นสติสมปฤดีล้มลงด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นถึงเหล่าทวยโยธาและผู้คนที่มาทั้งมวลค่ะเมื่อประสบภาพเช่นนั้นต่อหน้าก็ไม่มีผู้ใดดำรงปกติภาพอยู่ได้แม้แต่คนเดียวค่ะต่างก็ล้มสลบไปด้วยกันนะคะวิสัญญีนี่ก็แปลว่าเป็นลมนะคะขณะนั้นนะคะบริเวณนั้นมีอาการประดุจป่าไม้รังถูกลมพัดล้มระเนระนาดนะคะภูเขาทั้งปวงก็สั่นสะท้านแผ่นดินเนี่ยไหวสะเทือนท้องน้ำก็ไหวปั่นป่วนเขาพระสุเมรุก็โอนเอ็นโยกเยกไปมาเทวโลกทั้ง6ชั้นฟ้าก็กึกก้องโกลาหลเป็นอันเดียวกันจึงท้าวสักกาเทวราชค่ะทรงดำริว่าหกกษัตริย์และเหล่าบริษัทบริวารทั้งปวงถึงวิสัญญีภาพแน่นิ่งกันไปทั้งหมดไม่มีใครแม้แต่ผู้เดียวเลยที่จะสามารถลุกขึ้นแล้วก็ชโลมน้ำให้แก่คนอื่นๆเพื่อให้ฟื้นคืนสติทรงดำริชนี้แล้วก็ทรงบันดาลให้ฝนโบกขรพัดเนี่ยตกลงมาในมหาสมาคมแห่งหกกษัตริย์ทำให้เกิดความชุ่มฉ่ำไปทั้งเวิ้งเขาวงกตเมื่อทรงได้รับความชุ่มเย็นกษัตริย์ทั้งหกพระองค์ก็กลับฟื้นคืนพระสติพร้อมทั้งเหล่าบริษัทบริวารทั้งปวงทั้งหกพระองค์ก็ได้ทรงอยู่ร่วมกันพร้อมหน้าเหล่าพยุหเสนาและข้าราชบริพารทั้งปวงก็ตามเสด็จต่างก็เกรงพระเดชพระเวสสันดรจึงประนมกรถวายบังคมพระโพธิสัตว์คร่ำครวญร้องขอให้เสด็จนิวัตพระนครและทรงรับเป็นพระราชาธิบดีเป็นศรีแก่ศรีวิรัตสืบไปชอกษัตริย์นี้ก็คือหมายถึง6กษัตริย์นะคะ6กษัตริย์ก็จะมีพระนางผุสดีพระเจ้าสัญชัยพระเวสสันดรพระนางมัทรีแล้วก็กันหาชาลีนะคะมาถึงกันที่13นะคะกันสุดท้ายสำหรับพระเวสสันดรนะคะกันนครกันค่ะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 48 พระคาถานะคะความย่อว่าเมื่อพระเวสสันดรนั้นได้ทรงสดับคำทูลเชิญของเหล่าเสนาพฤทธาจารย์ราชประชาให้เสด็จนิวัตนคราไปครองราชสมบัติดังนี้แล้วนะคะจึงกราบทูลถามพระราชชนกว่าเมื่อข้าพระองค์ทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรมอยู่ในตอนนั้นไฉนฝ่าพระบาทจึงเนรเทศข้าพระองค์เสียจากพระราชอาณาจักรเล่าพระเจ้าสัญชัยจึงตรัสขอโทษว่าเพราะเชื่อคำของพวกชาวสีพีจึงให้ขับลูกเสียจากเวียงวังนั่นเป็นความผิดของพ่อเองแล้วทรงวิงวอนพระราชโอรสให้ปลดเปลื้องความทุกข์เสียพระทัยของพระองค์ด้วยตรัสว่าธรรมดาบุตรผู้มีความกตัญญูกตเวทีก็ช่วยปลดเปลื้องความทุกข์โศกของบิดามารดาและพี่น้องที่เกิดขึ้นเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งแม้จะด้วยชีวิตของตนเพราะฉะนั้นลูกไม่ควรถือโทษพ่อจงทำตามคำของพ่อลาผนวดจากเพศฤาษีเสียแล้วไปถือเพศกษัตริย์เถิดเมื่อพระราชบิดาตรัสขอร้องเป็นวาระที่สองพระมหากษัตริย์ก็ตรัสรับว่าสาธุจากนั้นได้เสด็จเข้าไปในพระบรรณศาลาทรงเปลื้องเครื่องดาบทออกแล้วก็ทรงเสวตพัตราภรณ์อันขาวสะอาดเสด็จยุรญาตออกจากพระบรรณศาลาทรงดำริว่าสถานที่นี้เป็นที่ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพรตอยู่9 เดือนกับ15 วันทั้งเป็นที่ทรงบำเพ็ญยอดพระบารมีบำเพ็ญทานจนแผ่นดินไหวสะเทือนจึงเสด็จลงดำเนินประทักษิณเวียนรอบพระบรรณศาลา3 รอบหยุดประทับที่หน้ามุกแล้วก็ทรงแสดงคารวธรรมด้วยเบญจางคประดิษฐ์จากนั้นค่ะเหล่าภูษามาลาเป็นต้นต่างก็ทำหน้าที่ของตนของตนนะคะมีเจริญพระเกศาและพระมัสสุเป็นต้นแล้วก็ช่วยกันแต่งองค์ด้วยเครื่องขัตติยาภรณ์ครบถ้วนแล้วทั้งปวงก็ถวายอภิเษกพระมหาสัตว์เสด็จขึ้นดำรงราชมหาสวริยสมบัติในเมืองเชตุดรพระนครศรีพีนั้นต่อไปแม้พระนางมัทรีค่ะก็ทรงลาผนวดทรงแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วทรงรับน้ำมุรธาภิเษกเป็นพระเอกอัครมเหสีของพระราชาเวสสันดรตามลำดับการพระราชพิธีพระเวสสันดรค่ะทรงระลึกว่าเคยลำบากอยู่ในป่านี้มานานบัดนี้ได้ครองราชสมบัติแล้วจึงโปรดให้นำกลองนันทเพรีตีประกาศให้ผู้คนในเวิ้งเขาวงกตเนี่ยเล่นมหรสพกันให้เป็นที่ยินดีทั่วหน้าแม้เหล่าสัตว์จตุบทบาทแม้เหล่าสัตว์จตุบททวิบาทและเหล่าวิหกชาติทั้งหลายนะคะโดยรอบเขาวงกตประมาณ3 โยชน์เมื่อพระเวสสันดรประทับอยู่นั้นค่ะต่างก็ได้รับเมตตาจิตจากพระองค์ทำให้ต่างก็มีจิตเมตตาต่อกันค่ะมิได้เบียดเบียนรังแกกันต่างก็อยู่อย่างมีความสุขเมื่อทราบว่าพระเวสสันดรลาพรตและจะกลับพระนครแล้วต่างก็โศกเศร้าวิตกทุกข์ร้อนว่าต่อไป พวกตนคงจะเบียดเบียนเข่นฆ่ากันเหมือนก่อนพระเจ้าสัญชัยค่ะพร้อมด้วยเหล่าพหลพลโยธาและก็ผู้ติดตามทั้งปวงนะคะได้เสด็จประพาสชมคีรีและก็ป่าไม้ตามพระราชประสงค์จนเวลาผ่านไปได้1 เดือนก็ทรงดำริว่าสมควรจะเสด็จกลับได้แล้วจึงทรงรับสั่งให้ฝ่ายเนี่ยเตรียมการตกแต่งหนทางและก็จัดเตรียมอาหารเหมือนตอนเสด็จมาเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็รับสั่งให้เคลื่อนขบวนออกจากเขาวงกตส่งกำหนดให้ขบวนเดินทางวันละ1 โยชน์สิ้นเวลาไป2 เดือนจึงลุถึงเมืองเชตุดรกษัตริย์ทั้ง6พระองค์ค่ะเสด็จเข้าสู่พระนครอันเป็นรมณียสถานประกอบด้วยป้อมปราการและพระทวารเป็นอันมากประชาชนที่รอเฝ้าชมพระบารมีอยู่สองข้างทางเมื่อขบวนเสด็จผ่านมาต่างก็มีจิตยินดีสมนัสพากันเปลื้องผ้าโพกโบกสะบัดไปมาอยู่เหนือศีรษะพระเวสสันดรค่ะซึ่งทรงพระคชาธานปัจจัยนาเคนทรงรับสั่งให้ตีกลองนันทเพรีประกาศไปให้ทั่วพระนครเพื่อให้ประชาชนนิกรทราบว่าพระราชอาณาจักรนั้นเป็นของพระองค์แล้วขอให้ทุกคนเนี่ยปล่อยสัตว์ทั้งหลายจากเครื่องจองจำให้เป็นอิสระทั้งหมดแม้แต่แมวก็ให้ปล่อยไปเมื่อพระเวสสันดรเสด็จเข้าเมืองนั้นนะคะเป็นเวลาใกล้สว่างแล้วทรงดำริว่าวันพรุ่งนี้พวกยาจกวณิพกทั้งหลายซึ่งทราบข่าวว่าพระองค์เนี่ยเสด็จกลับคืนวังแล้วก็จะพากันมาขอพระองค์จะให้อะไรเนาะเป็นทานได้ก็ร้อนถึงท้าวไทยอมรินทราธิราชอีกค่ะทรงบันดาลให้ฝนรัตนชาติ7ประการตกลงมาเต็มบริเวณพระราชนิเวศสูงถึงสะเอวแต่ในเขตพระนครนั้นให้ตกลงมาสูงเพียงระดับเข่าครั้นรุ่งเช้าค่ะพระเวสสันดรก็โปรดให้ประกาศไปว่าฝนรัตนะตกอยู่หน้าบ้านผู้ใดเท่าใดก็ให้เป็นสมบัติของผู้นั้นทั้งหมดส่วนที่เหลือก็ให้นำมาเก็บไว้ในพระคลังหลวงรวมกับพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในพระราชมณเฑียรเพื่อเป็นกองทุนสำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลบริจาคทานพระเวสสันดรค่ะได้ทรงบำเพ็ญทานบารมีอย่างเต็มที่จนสิ้นพระชนมายุไขหลังจากเสด็จสวรรคตแล้วก็ได้อุบัติในดุสิตพิภพชนี้แลพระบรมศาสดาค่ะครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่าชูชกพราหมณ์เฒ่าในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตนางอมิตดาปนาได้มาเป็นนางจินจมานวิกาพรานจิตบุตรได้มาเป็นพระชนะอาจุตฤษีได้มาเป็นพระสารีบุตรท้าวสักกะเทวราชได้มาเป็นพระอนุรุทธะพระเจ้าสัญชัยได้มาเป็นพระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดาพระนางผุสดีได้มาเป็นพระนางสิริมหามายาพุทธมารดาพระนางมัทรีได้มาเป็นพระนางพิมพามารดาพระราหุลพระชาลีกุมารได้มาเป็นพระราหุลพระกันหาชินาได้มาเป็นพระอุบลวรรณาเถรีบริษัทที่เหลือได้มาเป็นพุทธบริษัทส่วนพระเวสสันดรในครั้งนั้นคือพระองค์เองดังนี้ตรงนี้ส่วนใหญ่จะมีคำถามนะคะว่าทำไม พระกัณหานะคะจึงได้ไปเกิดเป็นพระอุบลวรรณาเถรีนะคะไม่มาเกิดเป็นธิดาของพระพุทธเจ้านะคะเพราะว่าในช่วงที่ชูชกจับตัวไปนะคะแล้วก็ได้รับความเจ็บปวดทรมานเนี่ยนะคะพระองค์ก็ทรงตัดพ้อนะคะทรงตัดพ้อพระเวสสันดรนะคะก็เลยเหมือนไม่อยากมาเกิดนะคะเป็นลูกอีกแล้วประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นในชาติสุดท้ายนะคะชาติที่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มาเป็นธิดานะคะของพระพุทธเจ้านะคะก็ไปเป็น พระอุบลวรรณาเถรีนะคะคือไปเกิดกับคนอื่นนะคะแต่ก็มาเป็นอัครสาวิกานะคะสาระที่ได้จากชาดกเรื่องนี้นะคะทุกคนเนี่ยย่อมมีความปรารถนาที่จะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าหลายๆสิ่งวิธีการที่คิดว่าจะทำให้สมปรารถนาอย่างนั้นได้ก็คือการตั้งจิตอธิษฐานหรือไม่ก็ขอพรต่อบุคคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเนี่ยเคารพนับถือหรือที่คิดว่าจะสามารถบันดาลให้สำเร็จสมปรารถนาได้จึงนิยมอธิษฐานและก็ขอพรกันความจริงคำอธิษฐานก็ดีพรก็ดีค่ะจะสำเร็จผลได้ก็ต่อเมื่อผู้ปรารถนานั้นได้ทำสิ่งที่ดีงามให้สมดุลกับสิ่งที่ปรารถนาด้วยสิ่งที่ดีงามนั้นเรียกกันว่าบารมีค่ะกล่าวคือเมื่อปรารถนาสิ่งใดก็ต้องสร้างบารมีที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นและก็สร้างไปเรื่อยๆในลักษณะพอกพูนสั่งสมยิ่งปรารถนาสิ่งที่สูงสำคัญยิ่งต้องสร้างบารมีให้มากให้สมดุลกับสิ่งที่สูงสำคัญนั้นถ้าปรารถนาสิ่งสูงสำคัญแต่สร้างบารมีไม่พอเหมาะพอสมกันก็จะยังไม่ได้สมปรารถนาก่อนแม้บางครั้งถึงต้องรอข้ามภพข้ามชาติก็มีการให้ทานก็เป็นบารมีอย่างหนึ่งนะคะที่จะทำให้สมปรารถนาแต่ว่าการให้ทานเนี่ยต้องหนักแน่นกล้าให้กล้าตัดสินใจและอาจพบกับอุปสรรคให้หยุดชะงักหรือลังเลทำให้ท้อถอยไม่อยากให้หรือให้ไม่ได้ตลอดจึงทำให้ไม่ได้สมปรารถนาเพราะว่าบารมีเนี่ยยังไม่เต็มจนทำให้เกิดความคิดว่าทำดีไม่ได้ดีได้ง่ายๆนะคะการให้ทานก็เหมือนกับการออกกำลังกายนะคะซึ่งต้องเหนื่อยแล้วก็ใช้เวลาแต่หากทนทำไปได้เรื่อยๆก็จะได้รับผลคือมีกำลังแข็งแรงและก็มีสุขภาพดีทานบารมีก็เช่นกันนะคะฝึกให้บ่อยๆแล้วก็ให้ไปเรื่อยๆหากเต็มและสมดุลกับสิ่งที่ปรารถนาเมื่อใดค่ะทานบารมีก็จะผลิตผลให้สมปรารถนาอย่างคุ้มค่ากับที่ลงทุนลงแรงไปนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ